นึกว่าพี่สาว เจมส์จิอวดภาพครอบครัวโฟกัสที่คุณแม่หน้าเด็กมาก เป็นพระเอกหนุ่มขวัญใจของใครหลาย ๆ คนค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุขหนุ่มหน้าหวานที่ครอบครองหัวใจของสาว ๆ ทั้งประเทศ และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเจมส์อยู่จะรู้เลยว่า หนุ่มคนนี้มีทั้งงานละครและอีเวนต์ออกมาให้ได้เห็นอยู่ไม่ขาดสายเลยค่ะ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มเจมส์ได้โพสต์ภาพให้หลาย ๆ คนได้คิดถึงกัน เป็นภาพครอบครัวที่ถ่ายกับคุณพ่อและคุณแม่ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า มามีป๊าป๊า ซึ่งเมื่อสังเกตเห็นแล้วนั้น คุณแม่ของหนุ่มเจมส์หน้าเด็กมากๆค่ะ ถ้าไม่บอกนึกว่าเป็นพี่สาวนะคะเนี่ย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com และอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ